และเราว่ากันต่อไป อันเนื่องมาจากกรณีสำนักงานพุทธศาสนา โฆษกของมหาเถรสมาคมด้วยเนี่ยน้องไบรท์ ท่านออกมาพูดถึงการแจ้งไปที่ตำรวจไซเบอร์ให้ดำเนินการกับการทำ AI พระ ซึ่งมันไม่เหมาะสม
ค่ะ
ทำให้กระเทือนจิตใจพุทธศาสนิกชนน้องไบรท์
เป็นภาพต่างๆ9ภาพอะค่ะเป็นพระยืนเล่นกีตาร์เป็นพระท่านขี่มอเตอร์ไซค์
นี่
มีแบบชนกันล้มระเนระนาดอย่างนี้ด้วย
นี่ท่านผู้ชมตามข่าวเนี่ยมี9ภาพแต่เรามีไม่หมดหรอกท่านผู้ชม
ค่ะ
สำนักพุทธเนี่ยบอกไม่ได้เลยจริงๆอันนี้เป็นประเด็นที่แจ้งท่านผู้ชมเพื่อทราบว่าไม่เหมาะสมกำลังตามหาอยู่น้องไบรท์
ใช่ค่ะคนที่ทำ
ทำอย่างนี้ได้ยังไงแต่ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ เกิดเหตุการณ์ที่ห้างแห่งหนึ่ง ที่นนทบุรีเนี่ยน้องไบรท์
ที่ท้องที่โรงพักรัตนาธิเบศร์ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ AI แน่นอนพระเนี่ยปืนไปเดินเที่ยวห้าง
พระอายุ 30 เป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่ง พกปืนเข้าไปเดินเที่ยวอยู่ในห้างค่ะ
ชาวบ้านเขาแจ้งนะ
พลเมืองดีแจ้งไว้ที่ตำรวจบอกพบพระเดินอยู่แล้วเหน็บปืนอยู่ที่เอวในห้างดังย่านรัตนาธิเบศร์ตำรวจก็เลยรีบไปตรวจสอบแล้วก็ควบคุมตัวมาคือทางผู้กำกับโรงพักรัตนาธิเบศร์เนี่ยท่านบอกว่าสายลับแจ้งว่าพระเข้ามาในพื้นที่และก็พกปืนมาด้วยตำรวจไปตรวจสอบเจอจริงๆค่ะลักษณะพระเนี่ยคุณผู้ชมรอยสักเต็มทั้งตัว
ที่สำคัญคือภายใต้แปลว่าต้องมีคนเห็น
แล้วก็ มีคนเห็น
แปลว่าต้องมีคนเห็นเราต้องจินตนาการทันที ว่าห่มเหลืองมาเลยเหน็บมาเลยเพราะบอกเหน็บเอวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นอาจจะมีอะไรที่ทำให้จีวรขยับขึ้นมาหรือเปล่า
นี่ค่ะ เลยทำให้เห็นว่าเฮ้ยพระเหน็บปืนมา เนี่ยค่ะ
แล้วนี่ตอนเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นเอาปืนออกมา
ปืนจริงนะคะคุณผู้ชม
ปืนอย่างดีเลย
เป็นปืนของจริงค่ะพระอาคมบอกว่ามีปืนกระบอกนี้ตั้งแต่ยังไม่ได้บวชไม่ได้ตั้งใจจะเอาไปยิงใครบวชได้1 พรรษาตั้งใจจะบวชต่อสาเหตุที่ต้องพกปืนเพราะเจ้าของห้องที่พระเช่าอยู่ต้องการให้พระขนของย้ายออกวันนี้พระก็เลยไปขนของออกแล้วหนึ่งในนั้นทรัพย์สินเนี่ยมันมีปืนกระบอกนี้ค่ะ
ก็เลยพกติดตัวมา
ใช่ที่ผ่านมายืนยันไม่เคยพกปืนไปไหนมาไหนแล้วกระบอกนี้เคยใช้ลองยิงไปแค่ครั้งเดียวยิงไป2 นัดเนี่ยมีกระสุนเหลืออยู่3 นัด
ไม่เคยมีประวัติทะเลาะวิวาทกับใครไม่มีเจตนาเอาไปทำร้ายใคร
ด้วยตายดิอย่างนี้
นี่ ท่านผู้ชม คือเรื่องนี้ ประชาชนคนเห็น ปืน นึกถึงเหตุการณ์อะไร พารากอน
ค่ะ พกปืนเข้าไปในห้าง
อ้าวฟังตอนตรวจค้น
เอาพระอะไรพกปืนด้วยตายดิอย่างนี้
เดี๋ยวถ่ายรูปเลยนะ
โอ้ยตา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 ย
ปืนจริงปืนปลอมหรือยังไงอะไรอธิบายดิ เฮ้ยเอามาใกล้ๆนี่เนี่ยมาถ่ายรูปเอามาเนี่ยให้อยู่ในกล้องให้อยู่ในกล้อง
กระเป๋าดึงอะไรออกให้หมดดึงแม็กออกมา
ให้อยู่ในกล้อง
สไลด์ออก
พระพกปืนด้วยตายดิอย่างนี้
ให้อยู่ในกล้อง
เอามาทำอะไรหลวงพี่ เราเป็นพระเราต้องไอ้นี่แล้วนะสละทางกิเลสทางโลกทางอะไรแล้ว
ปืนมีทะเบียนไหมหลวงพี่ กัญชา เอากัญชาไม่เป็นไรไม่ผิดกฎหมาย
เข้าแล้ว
เราเคยเจอครั้งหนึ่งแล้วที่วัดน้อยนอกเนี่ยหลวงพี่กลางมากแต่ที่หลวงพี่ยืนให้ผมตั้งนึง เดี๋ยวแล้วนะ
อันนี้มีอะไรนี่กล่องไม่เฉยนะนี่กล่องไม่เฉย
ให้พอ
นี่กล่องไม่เฉย
เราจะวัด
ท่านผู้ชม อันนี้รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา แล้วบอกว่าหลังจากนี้จะไม่กลับไปบวชแล้ว
จริงปืนปลอมหรือยังไงอะไร
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้เราตัดภาพไปที่อุบล ท่านผู้ชม